เวลาค้าขายนะครับ คุณมีกำไร
อืม
แน่นอน คุณต้องแบ่งกำไรเป็นส่วนหนึ่งคุณเก็บไว้เองใช่ไหมครับ แล้วก็สำหรับแจกจ่ายกับคนที่ร่วมร่วมงานกับเรา พวกพนักงานดูแลเขานะ อีกกำไรอย่างหนึ่งก็เอาไปตอบแทนสังคม สังคมเขาอยู่ได้ใช่ไหมครับ เขาก็จะมาอุดหนุนเรา แต่ถ้าสังคมเขาอยู่ไม่ได้ แล้วใครจะมาอุดหนุน มีเงินเยอะแยะนะครับ ตายไปบาทหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ แนวความคิดของ Honda ขึ้นไปเลยนะครับ คือเขาต้องให้ไปเรียนรู้งานทุกๆอย่าง อย่างผมไปอยู่ที่ญี่ปุ่น สิ่งแรกที่จะไปทำอะไรนะฮะ เข้าโรงงานครับ เรียนรู้การที่จะใช้ชีวิตแบบติดดินศูนย์เลย คือทุกคนมาประกอบรถหมุนเวียนในนั้นไปเรื่อยๆ ผมก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ อยู่ในโรงงาน
ฝุ่น
หก เดือน
ฝุ่นนี่เปรอะเปื้อนเต็มตัว
โอ้โห น้ำมันเครื่องคุณ แต่เขายังมีระเบียบมีวินัย คือคนที่ไปทำงานนี่นะครับ เขาใส่ชุดขาว คนเราอยากจะเท่อยากจะหล่อนะฮะ เวลาไปที่ไหนเดินไปที่ไหน โอ้โห คุณจะเข้าร้านอาหาร โอ้โห มือมือเขอะดำ ไอ้เสื้อผ้าไม่สะอาด อาย ฉะนั้นเขาเลยมีแนวความคิดนี้ผมถามเขาเหมือนกัน อะไรวะ น่าจะให้ใส่ชุดดำดิใช่ไหม จะได้มา
อา
เขาบอกเปล่า นี่แหละ ชุดขาวนี่แหละ มีระเบียบ มีวินัยต้องทำให้สะอาด ของเขิงที่ออกมาก็จะได้มีคุณภาพดี สินค้าก็ได้สะอาด พื้นที่ต่างๆก็ได้สะอาด ไม่ใช่เทเธออะไรกันเรียบร้อย พอถึงเวลากวาดเองด้วยครับ ก่อนจะหมดเวลาทำงานนี่ สิบนาทีปึ้ง ทุกคนต้องมากวาดทำความสะอาด ไอ้บริเวณที่ทำงานหมดทุกอย่างการทำงานนี่ครับ มันก็กฎระเบียบกฎมีกฎเกณฑ์นะฮะของเรา ซึ่งมันก็อาจจะทำงานเคร่งเครียด แต่การที่จะไปออกไปใน field สนามนี่นะครับ ไปกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยเอ่ยหรือมอเตอร์สปอร์ตนี่ครับ มันก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับ เราได้ใช้ชีวิตนะ มันไปตามต่างจังหวัดไปตามพื้นที่ เราก็ได้ enjoy life ของเราในวัฒนธรรมพื้นที่ของเขานะฮะ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนนี่ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราเราไม่เคยสัมผัสเลยว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะ อันนี้มันมาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงกับรถที่รุ่นที่เราจะออกในพื้นที่หนึ่ง
อืม
สภาพความเป็นอยู่สภาพถนนนะ แล้วก็ ความชื่นชอบของเขาเป็นยังไงอันนี้ก็เอามาส่งข้อมูลมาให้ทาง ฝ่ายวิจัยฝ่ายนี้ออกออกแบบรถที่ให้เข้ากับความต้องการของประชาชนได้ด้วยนะครับผมอันนี้
คือสำรวจตลาดไปด้วยในตัวเห็น
สำรวจตลาดไปด้วยตัวครับผม
เห็นออกงานเนี่ยถ่ายรูปยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยจริงๆคือสังเกตตลอด
สังเกตตลอดนะต้องดูซิว่าไอ้รถที่มาจอดตามไอ้ศูนย์การค้านี่ไอ้รถรถอันไหนมันเยอะวะอ่าใช่ไหมนับนับดูก็จะรู้เป็นเปอร์เซ็นต์นะมายี่สิบคันนับของเราโอ้ของเราไม่มีสิบแปดโอ้โหกู แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเว้ยตอนนี้ใช่ไหมฮะ จังหวัดนี้จังหวัดไหนแต่ภาคนี้มันขายรถอะไรมากกว่าเขาความต้องการของเขาความชื่นชอบของเขามันคืออะไรแต่ละภาคไม่เหมือนกันภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสานภาคกลางตะวันตกนี่จะไม่เหมือนกัน เราอย่าถือว่าไปเป็นคนนึงเป็นใครไปทำอะไรเราทำงานเป็นเป็นทีมครับทำงานเป็นทีมไม่ว่าทุกแผนกไหน ก็จะมีข้อมูลมาก็จะมาบอกกัน
เวลาลูกน้องข้างล่างรายงานขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไปเห็นด้วยตาตัวเองด้วยสำหรับคนที่เป็นเป็นเถ้าแก่หรือเป็นผู้ประกอบการ อาจจะเป็นผลดีมากกว่าที่เราดูแต่กระดาษ
นี่ครับอันนี้เนี่ยที่คุณวิทย์บอกอันนี้มันเป็นแนวความคิดของ Honda นะครับ Honda นี่ก็คือบอกว่าเขาจะไม่เชื่อกระดาษ ครับ <laughs> เขาจะต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำอันนี้จริงนี่นี่มันเป็นปรัชญาของ Honda เลยครับที่บริษัทผมเราไม่มีใครคิดว่าใครจะเป็นลูกน้อง คุณกินอะไรผมก็กินด้วยคุณไปยังไงผมก็ไปเหมือนกันใช้ชีวิตไม่ใช่แตกต่างกันนะฮะคุณอยู่โรงแรมอะไรเดียวยังไงผมก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ คือเราจะค่อนข้างจะ นิยมระบบครอบครัวเหมือนคนจีนผมว่ามันเป็นเป็นจุดแข็งเป็นสิ่งดีนะฮะ
อืม
ที่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบ เป็นพี่เป็นน้องเป็นนุ่งอะไรกันอย่างเงี้ยผมว่า กิจการ อะไรที่จะทำปัญหาอะไรนี้มันจะคลี่คลายหรือว่าจะรวมกันง่ายที่สุดครับมากกว่าโอ้โหคนนี้เป็นนายเป็นอะไรมันไม่ใช่ครับผมของเราครอบครัวพี่น้องนี่ รับรองว่ามันจะดีมากกว่าระบบเจ้านายเจ้าขุนมูลนายผมว่าไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
หลายปีมาแล้วเป็นสัญลักษณ์ของทาง Honda คือถ้าพูดถึงรถจักรยานยนต์
ครับ
Honda ก็จะนึกถึงอารักษ์พรประภาเป็นชื่อต้นๆพอพูดถึงผู้บริหารหลายคนก็จะมองถึงการใส่สูทผูกไท
ครับ อืม
แต่ผมเนี่ยนึกภาพ คุณอารักษ์พรประภาใส่สูทผูกไทเนี่ยโอ้ยน่าจะเป็นงานแต่งงานญาติอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เป็นจะเป็นเสื้อตัวเนี้ยฮะ
<laughs> ครับผม
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
Honda Motor ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แรกๆเขาก็มีใส่ใส่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมแบบเป็นโอ้ผู้ชายต้องใส่สูทไทยผู้หญิงก็เป็นใส่ชุดแบบเสื้อข้างในสีครีมๆสีขาวแล้วก็ต้องเป็นสูทสีน้ำในน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่ดูไปดูมาแล้วมันมันมันไม่มันไม่บ่งบอกมันไม่ไม่ไม่มีความเป็น ครอบครัวเดียวกัน
อืม
ก็เลยมีไอเดียกันว่า ออกเป็นชุด Honda แต่ ให้ใส่เฉพาะวันจันทร์อังคารนะ
จันทร์อังคาร
ขอสองวัน
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมาว่าใครเป็นลูกน้องใครเป็นเจ้านายใช่ไหมฮะเพราะทุกคน Honda เหมือนกันหมด ใส่เสื้อ Honda หมด มันมันมันดูดี
อืม
นะครับแล้วก็ทำอะไรกันมันก็ดีผมก็เออ ถ้างั้นเราก็ใส่ตลอดเลยกันแล้วกันไปไหนมาไหนก็จะได้รู้ว่าเรามาจาก Honda ใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ไม่ต้องไปอธิบายว่าผมมาจาก Honda ติดต่อราชการก็เออไปไปง่ายดีนะเพราะว่าเออ Honda มาหาเขาแล้วเออเออทั้งบริษัททั้งไอ้ตามตัวแทนจำหน่ายนะพอมีเสื้อไปปุ๊บทุกคนใส่เสื้อเหมือนกันมาเป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
คิดว่ามันเป็นผลบวกมากกว่าผลลบนะครับอันนี้
แล้วมันเย็นสบายเหมาะกับประเทศไทยด้วยนะ
แล้วมันเย็นสบายหมดประเทศไทยแล้วก็ไม่ไม่ต้องแบบว่าไปทำให้มันสิ้นเปลืองไปเปล่าๆครับ
ขึ้นเวทีนี่ผมเห็นยืนเรียงกันสิบคนนี่
ครับ
เด่นสุดเลยฮะ
ครับก็เคยมีเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ไม่มีชุดเหรอมีมีเสื้อกี่ตัวอะไรอย่างนี้
อืม
ก็มีแซวกันเล่นตามงานต่างๆที่ไปออกนะ มอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปอะไรพวกนี้ เรียนด้วยความเคารพนะครับพอเห็นเราใส่ไปสักพักอะไรเนี่ยโอ้โห มาเพียบเลยผมกล้ารับประกันเลยตอนแถลงข่าวนี่เขาเห็นเราใส่ปุ๊บเขาเอาตามกันหมดเลยนะอันนี้
ตัวเองเป็นคนขายมอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่มาทำกิจกรรมอบรมในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยที่โดดเด่นแบบโอ้โหที่ว่าเป็นกิจกรรมที่ดูภายนอกนี่รู้เลยว่าต้องลงทุนไปมหาศาลเลยอยากจะให้พูดถึงที่มาตรงนี้หน่อยครับว่า
ครับผม
ทำไมต้องมาทำตรงนี้ฮะขายมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่พอฮะ
ยานยนต์นะมอเตอร์สปอร์ตนี่คนมันจะจะชอบมากเลยใช่ไหมฮะมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่คนลืมคิดไป ถึงการใช้รถใช้ถนนนะครับคืออุบัติเหตุทางด้านการจราจร มันมากขึ้นแล้วมันก็เป็น เรื้อรังเป็นปัญหาของสังคมอันนี้ไม่มีใครคิดพอศสองพันห้าร้อยสามสิบสองไม่มีเจ็ดวันอันตรายไม่มีใครพูดเลย มีแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้โอ้ มันเป็นกรรมเก่า คิดถึงว่ามันเป็นกรรมเป็นดวงดวงจู ทุกคนก็มัวแต่คิดเอา เนื้อหุ้มเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มัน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 ไม่มีว่า สาเหตุจริงๆมันเป็นอะไรใช่เราถึงกับลงทุนนะนะส่งคนไปเรียนรู้ที่ประเทศญี่ปุ่นสองเดือนผมมาอยู่ด้วยสองเดือน
อ่าครับ
นะครับเรียนไอการจัดการการขับขี่ปลอดภัย หลังจากเรียนสองเดือนได้กลับมานี่ฮะก็ตั้ง ตั้งศูนย์ขึ้นมาพอตั้งศูนย์ขึ้นมานี้เราเอกชนเราจะทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องไปร่วมกับทางภาครัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจขนส่งทางบกนะฮะกระทรวงศึกษา แล้วก็สาธารณสุขทางพวกหมออะไรพวกนี้ ก่อตั้งโครงการเมืองไทยปลอดภัยขึ้นมานะครับ Honda Safety Thailand ขึ้นมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ แรกๆนี่สเปซสปะครับไป
ครับ
เอาไอ้ตำราญี่ปุ่นมา
อืม
โอ้ง่ายมาอะไรแปลแม่งเลยวะ แล้วก็เริ่มพอเริ่มไปสักพักหนึ่งดูแล้วมันมันมันไม่ใช่
อืม
เพราะชีวิตความเป็นอยู่ความคิดของคนไทย วัฒนธรรม
อืม
กับคนญี่ปุ่นนี่มันต่างกันสิ้นเชิง ก็เลยมาคิดว่าของเราต้องไทยๆเราไม่ได้กินปลาดิบไม่ได้กิน อะไรเรากินเนี่ยข้าวผัดกะเพราข้าวเหนียวอะไรของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยจ้างคนมาหาจริงๆแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น จากรถจักรยานยนต์นี่มันมาจากอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นโครงการต่อเนื่องมาเอาให้ภาครัฐดูว่านี่มาจากนักวิชาการดูนะฮะก็เลย
จุดประกายมาจากเอกชนนะฮะ
มาจากเอกชนนี่แหละครับเราลงเงินไปนะฮะเป็นเจ็ดสิบกว่าล้านบาทนะฮะ
ว่า
ใช้เวลาสองปี นะครับทั่วประเทศนี่เอามาให้ให้ทางภาครัฐนี่ดูตีพิมพ์มาให้เขาดู แน่แน่ๆเลยเพื่อที่ว่า จะได้ช่วยกันรณรงค์นะครับผม ผมภูมิใจมากกล่าวได้เลยก็คือโครงการเปิดไฟ
ครับ
ใส่หมวกถ้าสตาร์ทเครื่องไม่มีไม่ไม่มีไฟเปิดนะฮะ
คือมันจะขัดกับความเข้าใจว่าอ๋อช่วงกลางวันมีแสงอาทิตย์ไม่เห็นต้องเปิดไฟหน้าเลย
ใช่ เพราะว่าอะไรฮะเพราะมอเตอร์ไซค์มันเป็นจุดเล็กๆบางทีวิ่งมาจากข้างถนนเงี้ยเรามองไม่เห็นนะมันวิ่งมาถึงข้ามตัดหน้าไปเลย
อืม
ถ้าไม่มีไฟเกิดอุบัติเหตุมากมายอันนี้แหละฮะที่เปิดไฟหน้าใส่หมวกเนี่ยเป็นกฎหมายเลยนะครับผลักดันจนเป็นกฎหมาย
ตัวเลขของอุบัติเหตุหลังจากที่ตัวนี้ออกมาก็เกิด
โอ้ลดลงเลยฮะอันนี้ลดลงเยอะมอเตอร์ไซค์คือองค์ประกอบของไอ้ที่เกิดอุบัติเหตุก็คือคนรถแล้วก็สภาพถนนนะอันนี้สำคัญอย่างจริงๆนะครับมากที่สุดก็คือคนอยากจะไปเป็นนักแข่ง ออกมาเห็นท้องถนน มาซัดกันมาก็เนี้ย
จิน จินตนาการไปว่าเราเป็นได้
ที่ <laughs> เป็นเป็นได้ มันก็เกิดอุบัติเหตุหมวกก็ไม่ใส่ทั้งที่มันเป็นกฎหมายอันนี้แหละฮะก็แต่จริงแรกๆนี้เราเริ่มสอนกับใครนะฮะพวกผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ไม้แก่ดัดยากครับ <laughs> เขาไม่เชื่อ
อืม
โอ้ยขี่มาตั้งสามสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วมาพูดอะไรไม่ไม่รู้เรื่อง ก็เปลี่ยนแนวแนวแนวนะครับเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลย ถึงแม้ ตามกฎหมายว่าอายุสิบห้าแต่ ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วในตามต่างจังหวัดนี่ฮะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบขวบเขาก็เริ่มขี่กันแล้วใช่ไหม
ต้องยอมรับความจริง
ต้องยอมรับความจริง เราจะไปห้ามเขา เขาก็ขี่ใช่ไหมฮะเพราะเขาก็แบบ ชีวิตเขาเป็นอยู่งั้นในหมู่บ้านเขาก็ขี่งั้น แทนที่เราจะให้เขาขี่โดยไม่มีความรู้ เราไปสอนให้เขารู้สอนให้ถึง จิตใจจิตสำนึกแห่งการขับขี่ปลอดภัย สอนให้รู้เทคนิค สอนให้รู้กฎจราจรเครื่องหมายจราจรบางคนไม่รู้เรื่องไม่ได้ไม่ไม่ไม่อยากจะทำผิดนะฮะแต่ไม่รู้เรื่อง อะไรว่ากลมๆแล้วมีขีดขาว ไม่รู้เรื่องผมเคยถามนักเรียนแปลว่าอะไร ไม่ทราบแล้วบอกนี่มันแปลแปลป้ายป้ายห้ามเข้านะ
เบสิกเลยเนาะ
เบสิกครับแต่ว่าเขาขาดความสนใจไงไม่สนใจ เพราะว่าเป็นเด็กใช่ไหมฮะ
อืม
จากเด็กนี่แหละครับเราก็ ร่วมกับทางตัวแทนจำหน่ายคุณครูนี่ก็ร่วมกันกับตำรวจนี่ค่อยสอน ปูพื้นสิบปีก็ไม่สายครับค่อยๆเริ่มไปนะฮะ ถึงเรียนรู้ไปร้อยคนได้สักสามสิบคนที่ดีก็ยังดีกว่าศูนย์ไปตลอด อันนี้ก็เราจะทำทำเป็นโครงการต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ยังทำอีกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าอุบัติเหตุทางการจราจรจะไม่เป็นปัญหา ของสังคมไทย
และในเวลานี้ดรอารักษ์พรประภา รองประธานบริษัทไทยฮอนด้าเมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ได้มาอยู่กับพวกเราณที่นี้แล้วครับ
ต้องขอบคุณคณะกรรมการเอกลักษณ์ของไทยนะครับ ซึ่งเห็น ความมุ่งมั่นของโครงการเมืองไทยปลอดภัยนะครับของ Honda สามสิบสาม ปีที่ผ่านมานี่นะครับทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
เราจะต้องเอากำไรที่เรามีเนี่ยตอบแทนสังคม สังคมเขาอยู่ได้ใช่ไหมครับเขาก็จะมาอุดหนุนเราแต่ถ้าสังคมเขาอยู่ไม่ได้แล้วใครจะมาอุดหนุนคุณเราได้บอกตัวแทนจำหน่ายของเราทุกคนก็เออเห็นเห็นด้วย ถ้าตราบใดที่ลูกค้าเขาไม่ไม่มีกินไม่มีอะไรเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถคุณใช่ไหมตราบใดที่คุณเอาแต่เอาเอาอย่างเดียวแล้วคุณไม่ให้เขาเลย ไม่ช่วยเหลือเขาเลยแล้ว ใหญ่เลยจะมาคบคบค้ากันศีลมันต้องเสมอกันครับอันนี้ผมคิดว่าผมยังถ้ายังยังมีแรงไม่ได้เลยนะผมชอบทำครับอยากจะทำงานนี้ต่อๆไปตราบใดที่ยังมีแรงเนี่ยยังยังเราทำแล้วเราเกิดความสนุกนะครับให้เขามีรอยยิ้มมา มันเติมพลังให้เรานะครับทำให้เรามีชีวิตอยู่แบบ มีเงินเยอะแยะนะครับตายไปบาทหนึ่งก็เอาไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำอะไรให้แก่สังคมบ้างนี้จะไม่ตายไปพร้อมกับเราถ้ามีคนคิดอย่างเราเยอะๆมันจะเป็นการกอบเกื้อสังคมไทยช่วยเหลือคนที่โอกาสไม่มีได้ครับผม